สวัสดีครับ พบกับผมธรรมรัตน์และบริษัทไทแทนเครนอีกเช่นเคยนะครับ ในปีที่ผ่านมาเราก็มีเนื้อหามากมายนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไปนะครับ ทั้งแนะนำรอกไฟฟ้า เครนไฟฟ้า รวมไปถึงการพาเข้าเยี่ยมชมงานติดตั้งเครนไฟฟ้าของบริษัทไทแทนเครนของเรานะครับ และในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ เราก็มีการรวบรวมเนื้อหา สิบ เหตุผลที่คุณควรซื้อรอกสลิงไฟฟ้า Street ที่เราเป็นตัวแทนจำหน่าย มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน และสำหรับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงกันในเรื่องข้อดีของชุดเบรกและห้องเกียร์ของรอกสลิงไฟฟ้า Street นะครับ รอกสลิงไฟฟ้า Street รุ่น แซด เอ็กซ์ ออกแบบโดยให้ชุดเบรกแยกออกจากด้านท้ายชุดมอเตอร์รอก และนำมาติดตั้งที่ห้องเกียร์ด้านตรงข้ามกับมอเตอร์ชุดรอก เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดจากปัญหาต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นจากมอเตอร์ไฟฟ้า เช่นมอเตอร์ช็อตไหม้ เพลาต่อ หลุดขาด ตลับลูกปืนแตก และเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจเช็คและซ่อมบำรุง จึงได้ใช้เทคโนโลยีในการออกแบบห้องเกียร์นี้ให้มีความปลอดภัยสูงสุด คุณสมบัติชุดเฟืองเกียร์รอกสลิงไฟฟ้า Street ทั้งหมดผลิตจากเหล็กกล้าเกรดพิเศษ ออกแบบเกียร์เป็นแบบเฟืองฟันเฉียง หน้าสัมผัสกว้าง รับแรงขับได้ดี ชุบอบความร้อนทำให้เกียร์มีความแข็งแกร่ง และแช่อยู่ในอ่างน้ำมันเกียร์ที่มีความหนืดที่เหมาะสม ช่วยในการหล่อลื่นทำให้เกียร์ขับเสียงเงียบ ลดการสึกหรอ และระบายความร้อนผ่านผิวห้องเกียร์แบบอลูมิเนียมเกรดพิเศษ ทนทานและไม่สะสมความร้อนอยู่ภายในห้องเกียร์ และทั้งหมดนี้เป็นเพียงข้อดีของรอกสลิงไฟฟ้า Street บางส่วนเท่านั้น ใน อี พี ต่อๆไป ผมจะมาแนะนำข้อดีเรื่องอะไร ฝากท่านผู้ชมทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ